กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับอุ้ยทำไมกูอ้วนจังวะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม Kakaocookierun นะครับผมซึ่งก็ซึ่งในวันนี้นะครับผมเราจะมาเปิดกล่องตัวนี้กันนะครับหนึ่งร้อยแปดอันเลยนะครับผมจะมาเปิดโชว์เพื่อนนั่นแหละครับผมว่าจะ ได้เหรียญเท่าไหร่ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งแสนเหรียญนะครับผมเราก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะครับผมในระหว่างนี้เราก็จะพูดคุยกันไปก่อนคือผมคิดว่าผมจะทำคลิปตัวของคุกกี้รันนะครับผมตัวนี้เนี่ยน่าจะลงได้ทุกวันนะครับผมส่วน อาร์ โอ วี ก็จะพยายามลงให้ได้บ่อยที่สุดโอเคส่วนเกมอื่น Dead by Daylight นู่นนี่นั่นนะครับผมอาจจะลงบ้างไม่รู้ว่าจะเล่น Kingdom ดีหรือเปล่านะผมช่วงนี้เพราะว่ามันหลายเกมซะเหลือเกินนะผมต้องแยกประสาทนิดนึงครับผมที่จริงมัน auto ได้นะครับผมตอนนี้เราใช้โปรแกรม Nox นะครับผมแปดเอ่อหนึ่งร้อยกล่องเนี่ยจะได้เหรียญเท่าไหร่กันเราต้องการเหรียญที่จะเอาไปอัปเกรดสมบัติ Power Plus แจกคริสตัลผมขี้เกียจเก็บคะแนนนู่นนี่นั่นก็สามารถเข้ามาล็อกอินเฉยๆเนี่ยเห็นไหมอันนี้ผมล็อกอินแค่ไม่เกินอาทิตย์นะครับผมยังได้สามสิบสองเพชรนะครับผมไม่ต้องเล่นเยอะแบบตอนนี้คือตัวละครผมเกือบครบทุกตัวแล้วนะครับตัวที่ซื้อได้ก็ซื้อเกือบครบแล้วนะครับส่วนเพจก็น่าจะครบตัวแล้วมั้งนะครับเหลืออีกตัวหนึ่งที่เพจยังไม่ครบทุกตัวนะครับผมถ้าเป็นเพจอีเวนต์ยังไม่ได้นะครับผมส่วนเพจที่แบบสามารถเปิดสุ่มได้ฟรีนี่ก็น่าจะครบตัวแล้วนะครับเออก็เล่นประมาณสามเดือนแหละนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วประมาณเดือนสิงหาเฮ้ยไม่ใช่สิงหาดิประมาณเดือนตุลาเออประมาณเดือนตุลานะครับเดือนตุลาจนถึงปัจจุบันนะครับผมนะครับผมเลิกเล่นมาสามเดือนแล้วนะครับเพิ่งจะเข้ามาล็อกอินเห็นนะคือมีช่วงหนึ่งที่เขาแจกคริสตัลนะครับผมห้าร้อยคริสตัลผมก็ได้นำไปเปิดสมบัตินะครับผมไม่ได้เปิดให้เพื่อนๆดูด้วยนะวันนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปดูครับผมว่าได้สมบัติอะไรมาบ้างคือผมบอกเลยว่าผิดหวังมากครับผมกับการเปิดคริสเอ่อเปิดสมบัติใช้ได้แค่มัฟฟินชิ้นเดียวนะครับก็คือนี่นี่แล้วก็มัฟฟินนะครับผมแล้วก็เนี่ยแม่งได้มาสี่อันอะไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำแมวเลยครับผมย่อยทิ้งเลย อ่าย่อยทิ้งเลย ย่อยโชว์เลยครับก็ได้โคซองครับผมแล้วก็ได้ตัวนี้มานะครับตีบวกเป็นบวกเก้าแล้วนะครับอันที่ได้ใช้แน่ๆนะครับผมในอนาคตเดี๋ยวผมลองไล่ดูก่อนอันนี้ครับผมหนึ่งละ น่าจะได้ใช้ประโยชน์อยู่บ้างแล้วก็จอยสติ๊กเนี่ยจะเอามา auto run ได้นะครับตัวนี้ก็เอานำมาฟาร์มเลเวลได้นะครับส่วนตัวนี้ก็น่าจะใช้แค่ชิ้นเดียวนะครับผมใช้แบบในการเก็บเหรียญแบบบางทีเบื่อๆก็เอาสมบัติมาตีบวกเล่นเงี้ยส่วนบิสกิตแช่แข็งตัวนี้คือดีนะครับแต่ผมมีแล้วดิผมตีเป็นบวกเก้าเสร็จแล้วนะเออคือถ้าจะใช้สองทรีถ้าจะใช้สองชิ้นมันก็ไม่ใช่ใช่ปะนี่มัฟฟินครับผมได้ใช้แน่ๆมัฟฟินอะน่าจะได้ใช้กับคุกกี้รสส้มอยู่แหละนะครับผมคือใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่เป็นกระป๋องช้างนี่น่าจะได้ใช้แค่กระปุกเดียวนะครับถ้าแบบเบื่อๆเอาไปเล่นชีสเค้กไงก็นำช้างนะครับผมมาใช้ได้นะครับที่อ่าตัวนี้มันสามารถทดแทนช้างได้นะครับผมคะแนนด้วยเอ่อพวก สัตว์เลี้ยงนะครับผมไม่ค่อยโหดนะครับ แต่ อ่านมาสองชิ้นนะครับผมแล้วก็เป็นตัวของอันนี้อีกหนึ่งชิ้นนะครับซึ่งผมตีบวกเก้าแล้วก็น่าจะทำคะแนนได้ค่อนข้างดีเลยจะตีบวกในอนาคตนี่ครับผมครัวซองเขาใช้ในการแกะด่านหรือว่าเล่นคอมโบที่แบบฟื้นฟูเลือดนะครับส่วนสมบัติที่เราจะต้องบวกตีบวกแน่ๆครับผมในตอนนี้ก็คือมีหนึ่ง สอง สามนะครับที่เป็นแจกคิตตันนะ สี่ ห้า หก หกชิ้นนะครับผม อันนี้บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าชิ้น นะครับผมอันนี้ขนาดแบบยังไม่ได้ตีบวกเลยนะเปิดเป็นร้อยกล่องนะผมได้เหรียญมาแค่ประมาณ สองแสน กว่าๆนะครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมอัพตัวนี้เต็มหรือยังนะเดี๋ยวขอไปดูก่อนเนี่ยส่วนมากจะเป็นตัวที่เนี่ยอย่างเงี้ยต้องแบบเชิญเพื่อนถึงสามร้อยสามสิบสามคนอย่างเงี้ยคือเพื่อนกูมีนิดเดียวนะครับเนี่ยเชิญไปแล้วสามสิบห้านะครับส่วนตัวนี้ก็ต้องเลเวลเจ็ดสิบหกก่อนถึงจะปลดล็อกได้นะน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่โหดอยู่แหละนะครับตัวนี้ก็เลเวลเจ็ดสิบสี่หรือเปล่าหรือว่าต้องทำอะไรเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ชิ้นนี่แหละนะครับจำไม่ได้นะ โอเคยังอัพไม่เต็มนะโอเคขออัพก่อนแล้วกันเงินก็หมดเร็วโอ้โหสามแสนหายเกลี้ยงครับ โอเคตัวนี้ก็อ่าส่วนคุกกี้ระดับ L นะครับผมผมก็ได้ครบทุกตัวแล้วนะครับเอ๊ะทำไมมันไม่ต่อกันนะปกติมันต่อกันไม่ใช่เหรอวะ คุกกี้ระดับ L อ่ะนี่ครับผมก็ได้ครบทุกตัวแล้วนะครับคุกกี้ระดับ L เห็นไหม ตัวนี้ก็หายากมากเลยครับตัวนี้เพราะว่ามัฟฟินนี่เราต้องแบบเอาไปวิวัฒนาการเป็นระดับสูงนะโอเค งั้นเอาครัวซองก่อนแล้วกันครับแต่เรายังไม่มีอันนี้ครับผมไม่มีเหรียญนะโอเคงั้นไว้คราวหน้าแล้วกันนะผมเดี๋ยวค่อยมาเก็บเหรียญ กันนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผม อย่าลืมติดตามแล้วก็ subscribe ช่องผมเพื่อเป็นใจครับผมในการคลิปต่อไปกันด้วยจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ